เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เอฟเลยครับตัวเอฟเลยครับ อืม สมวกบ่ถึงครับ ตัวนี้โอ้ใหญ่กันครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนยิง
ไม่ไทยนี่ก็ไม่ไทยกัน ฝาก
เฝ้าย่ามันหนี ปลา ปลามา โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวนี้ ลอยครับพี่น้อง เอาเมนูมื้อนี้เฮาสิผัดเผ็ดครับผัดเผ็ด นั่นบ่าวอีเป็นคนรังสรรค์เมนู เอาจังมาเบิ่งกันพี่น้อง มามาครับกินข้าวนำกันครับ พี่น้อง ผัดเผ็ดกบ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี บ่าวอีสานล่าเงินวอน Channel เนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาหาไต้กบครับ มื้อนี้เฮาออกมาฝนตก พามาไต้กบว่าสิมีโตบ่เดี๋ยว ติดตามผมไปเบิ่งเลยนะครับ ว่าสิมีโตบ่ มื้อนี้เฮาก็ออกมานำกันห้าคนครับ บ่าวอีผมแล้วก็พี่ชูแล้วก็น้องพี่ชูอีกสองคนครับพี่น้องออกมานำกัน เกาหลีก็เฮ็ดนาเรียบร้อยแล้วเด้ครับ ดำนาแล้วเบิดแล้วครับเฮ็ดนาบ่โดนดอกเกาหลี ดำเบิดแล้วเขาก็เริ่มตั้งกอละ กำลังติดแล้วครับนี่ อาจสิมืดแน่เด้อพี่น้อง เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่าสิมีโตบ่มื้อนี้ เฮาก็สิ ไปหาไต่น้ำคลองน้ำหยังนี่แหละครับ เอาเดี๋ยวติดตามผมไปเบิ่งเลยครับ ว่าเฮาสิได้โตบ่ ฝนตกลิ้นมื้อนี้ โอเคครับเดี๋ยวตามผมไปเบิ่งเลยครับ พามาหาไต่กบเบิ่งโอ้ได้แล้วครับตัวหนึงครับพุ่น นี่ครับได้แล้ว โอ้โหนี่ ได้แล้วตัวหนึ่งครับ มื้อนี้ฝนตกเนาะพากันมาหาไต่กบครับพี่น้อง มามาเบิ่งว่าสิมีโตบ่เฮา แต่ว่าได้แล้วตัวหนึ่ง เตรียมเป่าครับพี่น้อง เห็นครับตัวนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ย มา เรียบร้อยครับ โอ้เกือบนั่นไม่บ่ถึงครับ ถือว่าใหญ่อยู่พี่น้อง สมวกเกือบบ่ถึง พี่น้อง ครับตัวใหญ่อยู่ครับ เอาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไป รถก่อนเพราะว่าหมวกนี้มันหกซะเหลือเกิน พุ่นละ พอดีเอาโอ้ ปลาสู้ขับรถไปไกลแล้ว ครับกบเกาหลีหัวสีเขียวๆจังซี่เนาะครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะมัน ถือว่าตัวใหญ่ครับตัวนี้แต่ก็ ซ้ำนี่นี่สิพอดีครับกระดูกสิบ่แข็ง กระดูกมันสิบ่ค่อยแข็งครับคันซ้ำนี่ คันใหญ่กว่านี้มันจะแข็งครับแต่ว่าตัวใหญ่นี่หลายครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราไป เก็บก่อนเนาะครับเพราะว่าตรงนี้มัน เออมันเป็นแต่ย่างอยู่ตัวละผมก็เลย มาโอ้มาฮอดหม้องนี้มันบ่ โอ้เสียดายย่างหม้องนี้ซะเนาะ ย่างมาแต่ว่ามัน หกอยู่ เอ้าจังมาเบิ่งกันครับ หาหม่องลงก่อน ไปลงหม่องใดแกได้ คุณนะครับเสียงฮ้อง กบบ้านนี้มันฮ้องคืออึ่งเลยครับพี่น้องอึ่งอึ่งอยู่ กบใส่ถุงก่อนครับพี่น้อง ถุงมันขาดแต่พอมัน นั่นออกไหม นี่ครับตัวใหญ่อยู่ หกเจ็ดแต้มแล้ว รวมกับเบ้าอี เดี๋ยวเราไปสูบอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อสูบอยู่บ้านหมดแล้วเฮา เอียง เจอตัวอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยบ่ตัวลงน้ำก่อนซะบ่เนาะ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ตัวเอฟเลยครับตัวเอฟเลยครับ จะเป็นให้รอด ได้หนึ่งแต้มแล้วครับผม ได้อีกหนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ พุ่นเสียงห้องอยู่พุ่น เอาเดี๋ยวเก็บแต้มกันครับพี่น้อง บ่ทะลุครับตัวนี้ มันหกครับมันลงไปบ่ได้พี่น้อง มีแต่ขี่รถแล้วก็ไต่เบื้องน้ำข้างทาง เจอเขาค่อยจอดนะ เอาได้หลายแต้มแล้วล่ะเฮามื้อนี้ ให้เก็บแต้มก่อนครับเก็บแต้มก่อน แต้มก่อนครับพี่น้อง
หน่อย
ฮะ
เอาโทรศัพท์ไว้รถ
ไปพี่สู้ แม่นหรอวะเราอยู่ใกล้นี่ละ
ได้ได้ตัวใหญ่ป่ะครับ
เออตัวใหญ่ อ๋อ เราจังไปสรุปกันอยู่บ้านเฮา
ได้ดิ
เออ
ฮะ
ได้ตัวนึง
โต
ไปพวกอี
ยังไง
อ๋อคือหลอกเนาะวะ
ไปเรียนแบบนี้เด็ก
ครับ
มีออกมานั่งอยู่ข้างนอกแล้ว
ปลาหลาย
ในป่าก็มี กระชังมันไอ้ปากมันอ้า มันเลยออกตัวนั้น เอา ไป เสียงปลา พอตัวอยู่ครับพี่น้องแต่บ่รู้ว่าสิได้สับบ่ เพราะเขาส่องไฟมาทางพุ่น มันจังเห็น แต่ลงมานี่มันสิเห็นตัวมันกันนะ ลอยครับพี่น้อง อืม โอ้ยถือไม้พร้อม เอาชัวร์พี่น้อง ส่องมาแต่ถนนเห็นตาตา โอเคอีกแต้มหนึ่งนะครับ บ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ ถือว่าพอดี ถือว่าพอดีพอดี สีเดียวกันกับน้ำมันก็มองบ่ค่อยเห็นปานใดแล้วเนาะพี่น้อง คันบ่เบิ่งตามัน เห็นแต่หัวมัน อีกหนึ่งแต้มแล้วครับ ต้องส่องเบิ่งไกลๆเห็นตามัน จึง ลงมาแทงครับ เพราะว่ามันสีเดียวกันกับ อ่าแหนไหมครับพี่น้อง กบบ้านนี้มันโตอยากออกเขียวนะครับหัวเขียว ก็สิโผล่แต่หัวขึ้นมา เมื่อกี้ผมก็เกือบบ่เห็นเด้เมื่อกี้นี่ เกือบจะบ่เห็นโตมันแล้ว ผมส่อง ไฟลงมาแต่ถนนเห็นตามันผมย่างลงมา เกือบบ่เห็น เอา อีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง หาอยู่หากินในเกาหลีใต้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้ผมนะครับ สำหรับคนที่เขามารับชมเนาะครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจครับ ไต่กบครับฝนตกลิ้นนี่ครับฝนก็กำลังลิ้นมาเบาๆ ฝนตกลิ้นเนาะครับ มื้อนี้ พากันออกมาหาไต่กบครับ เอาครับฝากกด ติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ สำหรับผู้ใดที่เขามากดติดตามก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งครับผม ลำลำรวยๆครับ เฮ็ดงานอยู่เกาหลีกะ ให้มีโอทีหลายๆครับผม ฝากช่องบ่าวอีสานล่าเงินวอน Channel น้ำครับพี่น้อง โอ้ฝนเริ่มแห้งแน่จังหน่อยแล้วครับ เอาเบิ่งติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่าสิพ้อตัวอีกบ่ นี่ตัวนี้อยู่ไก่พี่น้องเบาอีเอาหนังติ๊กยิงเอาครับ
อีสองตัว
เสเห็นเส
คนตัวหนึ่งโอ้ยนั่นเลยเห็นไหม
อยู่เส
นั่นดิ อ่า
อืม สมวกบ่ถึงครับ ตัวนี้โอ้ใหญ่กันครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนยิง
ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่กัน ฝ้าว
เฝ้าย่ามันหนี
โอ้ป่า
ปลามา โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวนี้ อยู่เลิกๆมันจะตัวใหญ่
พันอะไรประมาณนี้
อืม เบิ่งรถพี่น้องเฮามื้อนี้ สองคนกับบ่าวอีครับ ได้ตัวใหญ่สะสองตัวว่าย่างมา ย่างมามันอยู่น้ำ โอ้ใส่ปิ่นเลย พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง หาใส่ตู้ไว้แล้วครับ โอ้ยเข้าใต้ นั่นจังๆเลย หอยหนังสิดีเนาะเอาออกง่าย คันมันหอยหนังหวะ หลุดหลุดแล้วครับ ฮะ โอ้ใหญ่ครับตัวนี้เอา เรียบร้อย เดี๋ยวมาเบิ่งอีกมาลุ้นอีกครับพี่น้อง
บรรยากาศ
มันอยู่ไกลครับสมวกบ่ถึงครับ
เมื่อถึงเหนือ
มันต้องใช้
นี่คือเกม
ดีเอาหนังติ๊กมานำอยู่
เวลาที่ทุกอย่าง
เบิ่งอัน
แต่ยิ่งเจ๊กเสียบ่ตัวนี้จังสินี้
เฮ้
ตามนี้ครับเนี่ย
โอ้นี่เด้ตา อ๋อเบิ่งบ่อีสิยิง
บ่ถึง
แม่นติ
แม่นครับ
มันคือบ่หนี
บ่หนีผมก็ยิงต้องสามสี่เที่ยนั่นอีกตัวหนึงเห็นบ่นี่ นี่นี่
เด้อ
นี่
โอ้นี่ เออ โอ้นี่มันอยู่โอ้ย เฮามาสิเอาไปยิงอยู่เฮาเห็นตัวนึงอยู่อยู่สระนั่นไกลเติบอยู่ เอ๊ะบ่หนีเฉย
ตัวหนึ่งโดดลงต่ำอยู่บ่เห็นข้างยังแต่ตากบ
เจ้มันสิบ่ขึ้นติซั่น
โอ้คนมากวนเพียงว่าท่านเห็นแล้วบ่ขึ้นง่ายแล้ว
แม่นบ่อ้าลางเทื่อมันพอเลาะหัวเลย กำลังว่าสิกลับเนาะพี่น้อง พอดีพ่อตามันอยู่กลางๆก็เลย
ถอดอันนั้นออก
หนังติ๊กมายิง
ถอดเพื่อนของ
หึ
ถอดเงียงมันออก โอ้ถึง อีกน้อยหนึ่ง
คลิปตามับๆอยู่ เนี่ย
แม่งเข้าปาก
ถือต้นพือสมบัตินี่
คือก็บ่ของว่าแต่บ่มีอัน
เอามันไปเลยติโอ้ยังยังอยู่
บ่อยู่คือเก่า ยิงจนถึกนะจังนี้ กับยิงไก่
เสียดมันไปซูนคิงมันพุ่นแหละ
พูดแล้ว
เอาครับผลงานเฮามื้อนี้เนาะ สองคนกับบ่าวอีครับพี่น้อง ช่องบ่าวอีสานหาอยู่หากิน นี่ครับ ได้ประมาณสิบกว่าตัวนี่แหละครับสิบกว่าเกือบยี่สิบแบ่งให้ พี่น้องไปน้ำกัน ไปน้ำกันแบ่งแบ่งให้เพื่อนไปสี่ห้าตัวนี่แหละครับ อันนี้ อ่าเฮาสองคนเหลือสองคนผมก็เลยเอามากับบ่าวอีครับเอาเดี๋ยวจังมาเบิ่งเมนูกันเนาะครับพี่น้องจังมาเบิ่งเมนูกันว่าเฮาสิมีเมนูหยังไง นี่แหละครับผลงานมื้อนี้แหละครับไต้กบยามมื้อแลงหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ครับเอาก็สิเฮ็ดใส่ตู้ไว้เนาะพี่น้อง อัดตู้ไว้เลยบ่ให้มันเจ็บปวด ขังไว้มันเจ็บมันปวด นี่ครับ เอาสิเฮ็ดใส่ตู้ไว้เลยครับเผาเออมึงเด้อ หนุ่มพะเยาครับหนุ่มพะเยา
ไม่มีแป้ง
วันนี้เราก็จะมากิน
ไม่มีแป้งไม่มีแป้ง
พะเยาตัวนี้ไม่มีแป้งแดงล้วนๆ
แดงล้วนๆ เผาเผาไว้เนาะครับอัดฟิตไว้เลย เทื่อเดียวเลยจบเลย
ระเบิดนี่รู้เรื่องเลย
เอาเมนูมื้อนี้เฮาสิผัดเผ็ดครับผัดเผ็ด นั่นบ่าวอีเป็นคนรังสรรค์เมนู เอาจังมาเบิ่งกันพี่น้อง เสร็จแล้วครับ เมนูผัดเผ็ดกบเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง ผัดเผ็ดกบเฮาไปหามาผัด สามตัวบ่สามตัวสี่ตัวครับ ก็คนหลาย ฝีมือบ่าวอีครับ ช่อง บ่าวอีสานหาอยู่หากินครับ เป็นคนผัดครับ ผัดเผ็ดกบ นี่ครับพี่น้อง กบเกาหลีเด้พี่น้อง หามาครับกินข้าวนำกันครับ พี่น้อง ผัดเผ็ดกบ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง